นี้นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงข่าวสารกันก่อนนะคะในประเด็นแรกค่ะ ประเด็นแรกวันนี้นะคะที่เราจะพูดคุยนะคะเป็นในเรื่องของคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการไฟเขียวงบกลาง สองจุดห้า พันล้านบาทค่ะเป็นโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยคณะรัฐมนตรีค่ะได้มีมติอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่างบกลางนะคะเพื่อเป็นการดำเนินแผนหรือว่าโครงการฟื้นฟูเกษตรกรปีขออภัยค่ะโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปด โครงการด้วยกันนะคะโดยเป็นวงเงินกว่า สองพัน ล้านบาทค่ะเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรผู้ประสบภัยให้สามารถประกอบอาชีพการเกษตรได้อย่างต่อเนื่องค่ะนอกจากนี้ก็เป็นการสร้างรายได้แล้วก็รวมไปถึงผลผลิตเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ โดยคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางค่ะรายการเงินสำรองจ่ายเงินเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นนะคะเพื่อเป็นการดำเนินแผนงานโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยเป็นกรอบวงเงินกว่า สองพัน ล้านบาทนะคะตามที่กระทรวงเกษตรกรขออภัยค่ะตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเสนอเอาไว้นะคะสำหรับสาระสำคัญสำคัญนะคะก็จะได้แก่ประเด็นแรกค่ะ ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มนะคะหรือว่าสปช.ได้มีมติเห็นชอบในหลักการรวมไปถึงกรอบวงเงินประมาณจำนวนกว่า สามพัน ล้านบาทค่ะเพื่อนำมาดำเนินงานแผนงานรวมไปถึงโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเสนอไว้นะคะโดยขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะรับข้อสังเกตจากที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มค่ะหรือว่าสปช.นั่นเองนะคะที่มีการขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาการใช้งบประมาณเป็นสองระยะนะคะโดยในระยะแรกเป็นการฟื้นฟูเกษตรกรนะคะที่ประสบกับอุทกภัยในระยะเร่งด่วนหลังน้ำลดนะคะและในระยะต่อไปในพื้นที่อื่นๆที่ได้รับผลกระทบตามมาค่ะและได้มีการนำเข้าเสนอกับคณะรัฐมนตรีนะคะและทั้งนี้ก็มีการขอให้สำนักงบประมาณนะคะกรมบัญชีกลางได้พิจารณาถึงรายละเอียดแผนงานแล้วก็รวมไปถึงโครงการตามขั้นตอนของระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดค่ะมาถึงประเด็นถัดมานะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีการจัดทำแผนงานนะคะรวมไปถึงโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยได้พิจารณาพื้นที่เป้าหมายจากข้อมูล พื้นที่ประสบสาธารณภัย พื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน จำนวน แปด โครงการด้วยกันนะคะ เป็นกรอบวงเงินประมาณ สองพัน ล้านบาทค่ะ เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นค่ะโดยสำหรับทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างรายได้หรือว่าเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนให้แก่เกษตรกรผู้ประสบภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ให้สามารถทำการผลิตได้ทันทีหลังน้ำลดนะคะ และนอกจากนี้ก็ถือว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรผู้ประสบภัย ให้สามารถประกอบอาชีพเกษตรได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และก็สร้างรายได้ รวมไปถึงผลผลิตเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ได้ในระยะเวลาอันสั้นค่ะ โดยนอกจากนี้นะคะ เป็นการที่มาทำสิ่งแบบนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ แล้วก็ลดรายจ่ายในครัวเรือนให้กับเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ให้สามารถทำการผลิตได้ทันทีหลังน้ำลดค่ะ นอกจากนี้ถือเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรนะคะ ผู้ประสบภัยสามารถประกอบอาชีพการเกษตรได้อย่างต่อเนื่องนะคะ รวมไปถึงสร้างรายได้แล้วก็ผลผลิตค่ะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่คณะรัฐมนตรีค่ะ ได้มีการไฟเขียวงบกลาง สองจุดห้า พันล้านบาทนะคะ โครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็เรียกได้ว่าคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเกษตรกรนะคะ ผู้ที่ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ได้มีการออกมาตรการต่างๆนะคะ รวมไปถึงมีการนำงบประมาณนะคะ มาช่วยเหลือในส่วนตรงนี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่คาดว่าจะได้รับนะคะ การทำสิ่งเหล่านี้ก็คือการที่ทำให้เกษตรกรสามารถทำมาหาเลี้ยงชีพได้หลังที่หลังจากที่เกิดสถานการณ์น้ำลดลงนะคะ ให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะคะ เพราะว่าเกษตรกรบางรายนะคะ ก็ต้องมีการเลี้ยงดูทั้งครอบครัวนะคะ ในการทำเกษตรกรคือเหมือนการทำเกษตรกรหนึ่งครั้งเนี่ยก็สามารถนำอาชีพนี้มาเลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะจำเป็นมากนะคะ ที่คณะรัฐมนตรีต้องมีการเร่งดูแลเยียวยาเกษตรกรอย่างเร่งด่วนนะคะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอุทกภัยในปีนี้ค่ะ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการยื่นมือมาช่วยนะคะ เหล่าเกษตรกรมากมายนะคะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับการที่ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการไฟเขียวงบกลางครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์นะคะ กับเกษตรกรหลังน้ำลดนะคะให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็วค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะไปพักฟังเพลงกันสักหนึ่งช่วงกับทางรายการก่อนนะคะ ในช่วงหน้านะคะ เราจะสัมภาษณ์กับคุณกิติศักดิ์บริบูรณ์เกษตรนะคะ เป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกันค่ะ